สวัสดีครับช่องทำมาหาแดกช่อง YouTube <laughs> วันนี้ทำงานเพิ่งเสร็จเนี่ยต้มปลาหม้อเดือดพุ่งๆไปเนี่ยจะกินข้าวกันแล้ว กำลังจะกินข้าวกันเนี่ย <laughs> กินข้าวกันทำงานเพิ่งเสร็จกินข้าวกัน กินข้าวกันได้ก่อนทำงานเสร็จแล้ว ทำงานเสร็จแล้วเพิ่งต้มปลาเนี่ยเดือดพุ่งๆเลยหม้อ ได้สามสิบสี่สิบกว่าถ่ายวันนี้ กำลังจะกินข้าวกันกินปลากัน ต้มแกงปลามงวันนี้แกงปลามง แกงปลามงวันนี้แกงปลากระมง
ว่า
แกงปลามง
มันจอมบัตร
ฮะ
เจ้ากันอ่ะ
อะไร
ปลาหมึกปลาหมึกปลาปลาหมึกอ่ะ
ปลาหมึกปลาหมึกผัดเผ็ดปลาหมึก <laughs> กินข้าวกันกินข้าวกันพี่น้องเอ้ย
ข้าวแล้วข้าวแล้ว
แกงปลามงวันนี้แกงปลามง
อ่า
แกงปลากระมงเอาตักเลย
เอาเลยปลาหม้อ
นะ
อะไรมาเลยเอาไว้นั่นเอาไว้
นะเอาเลยเลย
มันมัน
นะ
มันมันมันหัวใจ
ผัดหมึกผัดหมึกผัดหมึก
เลยมึงพักมันเจด้า
นะ เอาอะไรที่ตักให้
เอาแล้วดูกันมา
เอาอีกไหม
นี่เรานำไปเล็ก นั่นแหละเออ
อ่า
ก็ต้องบอกว่า
ฮะ กินชีพไหมเนี่ย กินชีพไหมล่ะ
น้ำน้ำสิ ไปมาเรียนเอา
กินชีพปลาโมงชีพปลาโมง
ไม่ได้ว่านี่นะ
ฮะ
ตักวะ
อะไรวะ
อย่าบ้าหาอยู่
เอาเห็นบ้านนั้นเขาพัดไว้กับเอ๊
อย่าไปแรงมากเลยทางไงนะ
นะ
อย่าเช้าเช้ากินข้าวเอาไว้ได้หรือแล้วบ้าง
<laughs> นึกว่าจะได้หมากมาวันเนาะมันวิ่งผ่านเมื่อก่อน ฮะ
เอ๊ะ
มันดีอะไรเนาะ
ลืมตังค์แล้วดู
เอาไปเลย
แรงมาบ้าง
นะ เลี้ยงหัวเว้ย
หัวไว้ไม่ได้
กินข้าวกินข้าววางปลาเพิ่งเสร็จ ปลาก็ไม่มีวะเนี่ยคลื่นก็ใหญ่ คลื่นเป็นลมนะเนี่ย ข้าวกัน <laughs> ข้าวทะเลของเรา ทำงานทำการเนี่ยได้ปูได้ปลาก็มาแกงแกงปลามงกันแกงปลามงอร่อย แกงปลาโมงวันนี้ หม้อต้มปลาหม้อต้ม ต้มปลาเพิ่งเสร็จ เดือด เป็นคลื่นเป็นลมเป็นคลื่นเป็นลมมันนี่เป็นลมเป็นลมแต่ว่าถ้าคลื่นใต้น้ำหน่วยยิ่งใหญ่เลยเนี่ย <laughs> เมาคลื่นกันหมดแล้ว ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยครับช่องทำมาหาแดกช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย <laughs> สวัสดีนะครับ